ป๊อกภัสสรกรและมากกี้ราศีเครียด น้องมีญ่าลูกสาวล้มหัวโนไม่ยุบ ตัดสินใจพาไปหาคุณหมอตรวจ รู้ผลทำเอาพ่อแม่เครียดจัด เล่นเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่ใจจะขาดเลยทีเดียว เมื่อป๊อกภัสสรกรและมากกี้ราศีตัดสินใจพาน้องมีญ่าลูกสาวสุดรักไปปรึกษาหมอ หลังเกิดอุบัติเหตุล้มหัวฟาดขอบประตูห้องน้ำตอนที่กำลังจะแปรงฟันทำให้หัวปูด แม้เวลาผ่านไปสักพักแล้วแต่ก็ยังไม่ยุบ รู้ผลตรวจทำเอาทรุด โดยทั้งคู่พาน้องมีญ่าไปหาหมอ และต้องเข้าอัลตราซาวด์เพื่อดูให้ละเอียด และผลอัลตราซาวด์บอกว่าเป็นเนื้อที่อยู่ชั้นบน ไม่ได้กินเข้าไปในกระดูก ก่อนที่มากกี้จะถามว่าถ้าจะเอาออกต้องผ่าอย่างเดียวใช่ไหม ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่ารอติดตามอาการไปก่อนก็ได้ ถ้าเป็นเลือดมันจะค่อยๆยุบ แต่ถ้าเป็นเนื้องอกมันก็จะไม่ยุบ จากนั้นได้คุยกับคุณหมออีกครั้ง ซึ่งทำเอาคนเป็นแม่เครียดจัด เพราะหมอบอกว่าเป็นซีสต์ของไขมัน เป็นตามหลักของอุบัติเหตุ เจอกันได้ จะเท่าเดิมก็ได้ จะโตขึ้นกว่าเดิมก็ได้ และถ้ามันโตขึ้นอาจจะมีส่วนกับผม แต่หมอคิดว่าไม่มีอะไร มากกี้จึงถามคุณหมอต่อไปว่า ถ้าเป็นเท่าเดิม หัวของมีญ่าก็จะปูดแบบนี้ตลอดไป ซึ่งคุณหมอก็อธิบายว่า ถ้าอีกหน่อยหัวเขาโตขึ้น มันก็จะเล็กลง แต่ถ้าเกิดว่ามันดูโตขึ้นอาจจะต้องเอาออก และวิธีเอาออกสำหรับเด็กคือ ให้ยานอนหลับนิดๆให้กลุ่มๆ แล้วเอาออก เล่นเอาคุณแม่เครียดมากๆ และที่เครียดไม่แพ้กันคือพ่อป๊อกภัสสรกร เพราะก่อนหน้านี้ตนเองก็เคยเป็น โดยป๊อกเองเป็นซีสต์มา3รอบแล้ว กลัวว่าลูกสาวจะได้พันธุกรรมตรงนี้ของตัวเองไป แต่พอคุณหมอยืนยันว่าไม่เกี่ยว แบบนี้ทั้งป๊อกและมากกี้ก็โล่งใจ คุณหมอบอกในการตรวจครั้งที่2ว่ามันเป็นในหนังศีรษะ มันไม่ได้โดนกะโหลก หมอบอกไม่ต้องทำอะไร ให้รอดูไปก่อน แต่อย่าไปแกะ เพราะเดี๋ยวเชื้อโรคเข้าไป ข้างในเป็นเหมือนก้อนเลือดที่มันห่อเลือดอยู่ และสามารถที่จะสลายไปได้ ไม่ต้องทำอะไร